ได้ข่าวว่ามีเด็กมันอยากจะรู้จักเด็กเพชรเหรอ
อย่ามาให้เปลืองค่าน้ำมันเลยรถมันติดอยู่กับลูกกับเมียเถอะเพราะว่าถ้ามาแล้วผลสุดท้ายคุณอาจจะไม่อยู่กับลูกกับเมียอยู่กับผัวก็ได้อาจจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้นะ
พี่เห็นมาเยอะแล้วนะคนที่จะทำตัวแบบนี้มันจะไปจบไม่ที่วัดก็ที่คุกนะครับ
ไม่จบง่ายๆค่ะสำหรับวัยรุ่นวัดม่วง หลังจากเกิดเหตุ 6 วัยรุ่นบุกไปหน้าบ้าน จนเจอกับบาสมีดคู่สู้ตาย 2 ศพ ล่าสุดมีกระแสในโลกออนไลน์ บอกว่าแก๊งวัยรุ่นจะไปล้างแค้นบาสกับหมอปลาที่เข้ามาเกี่ยวข้องในคดีนี้ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีเด็ก มันอยากจะรู้จัก เด็กเพชรเหรอใช่ไหม่
ไม เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาที่บ้านหมอปลา
เฮ้ยมาทำอะไรพี่
จะมาถล่มหมอปลากับบาส
จริงเหรอ
แล้วทีเนี้ยพวกผมก็เป็นตัวแทน ตัวดีเมืองเพชร
อ่าฮะ
มาให้มาที
มาใช่ไหม
ให้มาที
เหรอ
เพชรบุรีไม่ใช่น้ำตาลหวานอย่างเดียว
จริงเหรอพี่
จำไว้
มันไม่ใช่เคสแรก
อา
มันหลายเคสแล้วที่เราเจอในลักษณะนี้ครับ
ค่ะ อย่างมีเด็กวัดม่วงเนี่ยโพสต์ใน Social บอกว่าจะบุกมาที่เพชรบุรีหรือว่าจะบุกมาที่บ้านหมอปลาเนี่ยมีความกังวลมากน้อยแค่ไหน
กังวลไหมไม่มีความกังวลหรอกแต่สำหรับบาสบาสต้องกังวลอยู่แล้วเพราะว่าน้องไม่เคยเจอ
อืม ค่ะ
แต่หมอปลาเจอมาหมดแล้ว ตัวผมไม่กังวลหรอกแต่ตัวของเด็กเข้าใจไหมเด็กมันเพิ่งเจอมาแล้วมาเจอโพสลักษณะนี้มันต้องเจออยู่แล้วเหมือนกับว่าภูมิต้านทานน้องมันยังไม่มี
อืม ค่ะ
แต่ผมมีอยู่แล้วครับ
เออเราสอนน้องยังไงอะภูมิต้านทานอย่างเงี้ยหมอปลา
คือผมสอนว่าไม่ต้องไปกลัวนะฮะเราอยู่กับโลกความจริง ถามมาตอบไปแต่ต้องตอบในลักษณะของความจริงแล้วก็สอนอย่างว่าอย่าลืมตัวนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะเราเคยมีบทเรียนมาแล้ว
อืม
เพราะบางคนพอเริ่มมีชื่อเสียงปั๊บก็เริ่มโด่งดังก็เริ่มเปลี่ยนเป็นอื่นเราพยายามสอนน้อง
อืม
แล้วก็บอกว่าให้อ่อนน้อมถ่อมตนคนย่อมรักแต่ที่สอนน้องมาเนี่ยน้องไม่เป็นคนก้าวร้าวเลยนะ น้องพูดกับแฟนเนี่ยเธอนะ
อา
ซึ่ง มันหายากปกติพูดกับแฟนเนี่ยจะพูดกูมึงเพราะน้องรุ่นเดียวกันไงแต่สำหรับน้องเนี่ยให้เกียรติมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
น้องไม่มีลักษณะหยาบคายอะไรเลยแต่น้องเป็นคนค่อนข้างขี้อายเพราะน้องเป็นคนไม่สุงสิงกับใครเพราะชีวิตน้องเนี่ยทำงานแล้วก็เรียนไปแล้วก็ส่งแฟนเรียนไปโดยที่ไม่สุงสิงกับใครอยู่แล้ว
อืม อืมตอนที่เราได้รู้จักเขาเนี่ยน้องบาสเนี่ยคือจากที่หมอปลารู้จักคลุกคลีหรือเขาเป็นคนยังไงอะคะ
คือจากที่สัมผัสแล้วอะที่บอกแล้วว่าน้องเป็นคนที่ไม่สุงสิงกับใคร
อืม
น้องเป็นคนไม่ช่างพูดไม่ช่างเจรจานะแต่เราผมก็หัดก็ว่าบางอย่างเราต้องหัดพูดมันเราต้องคุยกับเพื่อนๆบ้างแต่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะน้องไม่มีเวลาไปสังสรรค์ไงครับทำแต่งาน แล้วคนมันทำแต่งานไงเพื่อนมันเลยมีน้อยไงครับ
เรามี back ด้วยไหมเห็นบอกว่ามีกลุ่มของเพชรบุรีก็มา
อย่าบอกว่าแบ็คเลย
support เราเหมือนกันอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่ากำแพงมนุษย์ดีฝ่าเพราะคนเหล่านี้เมื่อเขาเห็นเราจะถูกกระทำเขาต้องย่อมมาปกป้องเราอยู่แล้วฮะ
อา ค่ะแล้วเบื้องต้นตอนนี้อาการของบาสเป็นยังไงบ้าง
ก็เมื่อกี้ได้ดูวิดีโอคอลน้องก็ว่าปวดแล้วก็เริ่มมีอาการปวดหัว
อือฮึ
ก็น่าจะ จากการกระทบกระเทือนหรือว่าอาจจะต้องเอ็กซเรย์ใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่ แขนนั้นปวด
อืมหลายคนอยากสอบถามว่าหมอปลาจะช่วยเหลือเขาไปถึงเมื่อไหร่ยังไง
จนน้องสามารถ ตั้งตนตั้งตัวได้
อืม
นะแต่เรื่องคดีฟาร์มก็เราก็เต็มที่อยู่แล้วเพราะเรามีทีมทนายฟาร์มแล้วก็ตอนนี้ก็มีทนายอนันตชัยเข้ามาอีกหนึ่งท่านด้วย
อืมก็คือช่วยกันเต็มที่
ก็ ต้องช่วยเต็มที่ฮะ
แท็กทีมทนาย
ใช่ครับ
นี้หมอปลาอยากจะฝากบอกอะไรกับคนที่จะมาบุกบ้านหรือว่าโพสต์ social
อย่ามาให้เปลืองค่าน้ำมันเลยรถมันติด อยู่กับลูกกับเมียเถอะ นะเพราะว่าถ้ามาแล้วผลสุดท้ายคุณอาจจะไม่อยู่กับลูกกับเมียอยู่กับผัวก็ได้อาจจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้นะ
ค่ะทางพี่ทนายคะในรูปของคดีตอนนี้ค่ะคนอยากรู้ว่าความคืบหน้าของคดีเป็นยังไงบ้าง
ก็มีพยานหลักฐานเต็มที่แล้วฮะมีแน่นแล้วนะครับแต่การต่อสู้ยังไงขอเก็บเป็นความลับในทางคดีนะ
อืม ค่ะ
ยังไงก็ฝากไว้นะครับว่าพฤติกรรมพฤติการนะวัยรุ่นก็ขอให้ใช้สตินะครับอยากให้มีเหตุมีผลแล้วก็นึกถึงพ่อแม่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไอการโพสต์อะไรในโซเชียลนะฮะก็ขอให้หยุดนะเพราะว่าทางเรารวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับ
อืม
มีความผิดนะในทางโซเชียลทั้งพรบคอมนะครับในส่วนของการคุกคามนะครับข่มขู่คุกคามแล้วก็หมิ่นประมาทนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วตรงนี้นะครับก็อยากฝากน้องๆเลยนะว่า จะมาตามเพื่อนจะเฮอะไรกันเนี่ยคิดให้เยอะนะครับมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่า พี่เห็นมาเยอะแล้วนะคนที่จะทำตัวแบบนี้มันจะไปจบไม่ที่วัดก็ที่คุกนะครับฝากไว้นะ
ค่ะในข้อความมีทั้งข่มขู่ทั้งครอบครัวทั้งข่มขู่หมอปลาเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมอปลาแล้วก็ทนายมีการคุยกันไหมว่าจะดำเนินคดีกับคนที่มาโพสต์อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ทั้งหมดครับทั้งหม
ก็ทั้งของน้องแล้วทั้งของหมอปลาด้วยเหรอ
ดครับ ทั้งทีมงานหมอปลาทั้งหมอปลาทั้งคุณน้ำฟ้านะครับทั้งหมดเลยนะครับเราเก็บข้อมูลหลักฐานหมดนะครับเราไม่ต้องห่วงนะเราตามเจอหมดไม่ว่าจะเป็นเฟซอวตารอะไรเราก็เจอหมดนะครับ
อืม
ครับ
หลายคนให้กำลังใจทั้งสองท่านมากเพราะว่าอยู่ๆก็คือยื่นมือมาช่วยตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่คะ
เราช่วยคนอยู่แล้วครับเราช่วยคนเราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดคือเราเห็นคนที่ถูกกระทำเราต้องช่วยและโดยเฉพาะหมอปลาเนี่ยเขา เต็มที่อยู่แล้วครับเรื่องนี้แล้วเราเพื่อนกันอ่ะยังไงเราต้องช่วยให้สังคมมันดีขึ้นนะฮะครับ
หมอปลามองว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง
ก็จบที่ศาลนะครับ